เราพบหน้ากากไม้เก่าแก่ที่ดูไม่เป็นมงคล ถูกซ่อนไว้ในมุมมืดที่สุดของห้องเก็บของร้างที่เคยเป็นบ้านคุณย่า มันไม่ใช่แค่หน้ากากธรรมดา แต่มันถูกแกะสลักอย่างประณีตโดยรูปลักษณ์ที่บิดเบี้ยว ราวกับกำลังกรีดร้องอยู่ในความเงียบงัน ไม้สีเข้มและหนักอึ้ง ให้ความรู้สึกเย็นเยือกผิดธรรมชาติ ไม่ว่าจะสัมผัสตรงไหน เราสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ซ่านออกมาจากมัน ความรู้สึกหนาวเหน็บที่แทรกซึมเข้ามาถึงกระดูกสันหลัง คืนนั้นเอง เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ไม่มีที่มา ก็เริ่มดังขึ้นรอบๆห้อง ความรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองตลอดเวลาทำให้เราต้องเหลือบไปมองหน้ากากที่วางอยู่บนโต๊ะ มันดูเหมือนจะขยับเล็กน้อยในเงามืด ดวงตาที่ว่างเปล่า ราวกับจ้องตรงมาที่เรา มันไม่ใช่แค่ไม้แกะสลักธรรมดาอีกแล้ว วันต่อมาความอยากรู้และอะไรบางอย่างที่ยากจะอธิบาย ก็ผลักดันให้เราหยิบหน้ากากขึ้นมา ลองสวมมันดู ทันทีที่หน้ากากแตะใบหน้า ความมืดมิดก็กลืนกินทุกสิ่ง แสงทุกอย่างเลือนหายไป เราไม่ได้อยู่ในห้องแล้ว แต่กลับรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในห้วงมิติที่ไร้กาลเวลา เสียงกรีดร้องนับพันดังระงมไปทั่ว ราวกับมาจากนรก ในความมืดนั้นเราเห็นเงาดำทะมึนหลายร่าง เคลื่อนไหวช้าๆรอบตัว ความหนาวเย็นกัดกินทุกส่วนของร่างกาย ราวกับวิญญาณนับร้อยกำลังรุมล้อมอยู่ มันไม่ใช่แค่หน้ากาก แต่มันคือประตู เป็นภาชนะสำหรับบางสิ่งบางอย่างที่เก่าแก่และชั่วร้าย ที่กำลังพยายามครอบงำเรา เรากรีดร้องสุดเสียง พยายามดึงหน้ากากออกให้พ้นจากใบหน้า โดยเรียวแรงเฮือกสุดท้ายที่เหลืออยู่ ทันทีที่หน้ากากหลุดออก แสงสว่างก็กลับคืนมา ห้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่เราก็ทรุดลงกับพื้น หอบหายใจอย่างรุนแรง หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมาจากอก หน้ากากนั้นยังคงวางอยู่บนโต๊ะ แต่ตอนนี้มันดูน่ากลัวกว่าเดิมหลายเท่า แสงเรืองรองสีจางๆ เหมือนมีชีวิตเล็ดลอดออกมาจากดวงตาที่ว่างเปล่าของมัน เราไม่เคยสวมมันอีกเลย ไม่กล้าแม้แต่จะสัมผัส แต่มันก็ยังคงอยู่ในห้องนั้น เฝ้ารอคอยและจ้องมองเราอยู่เสมอ มันเป็นเพียงแค่ความฝัน หรือเป็นฝันร้ายที่กลายเป็นจริง เราก็ไม่อาจรู้ได้เลย ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง